ลัคนาราศีกัน นะครับลัคนาราศีกันมีท่านใดลัคนาราศีกันบ้าง อะ ท่านใดลัคนาราศีกันบ้าง พิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยสิคะ มีท่านใดลัคนาราศีกันบ้าง นะฮะเอ้ยท่านท่านใดลัคนาลัคนาราศีกันบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะ นะครับ นะอยากติดต่อส่วนตัวนั่นน่ะผมขึ้น contact contact ซินแสหมิงหาง่ายจะตาย เออนั่นน่ะเข้าไปแล้วทักไปเดี๋ยวแอดมินเขาแจ้งรายละเอียดให้นะ นะฮะอันนี้เราไลฟ์สดดูให้รวมๆนะคะอืม อะไรเนี่ยการฟังทำนายเรายึดฟังจากราศีลัคนาดีค่ะอาจารย์บอกเป็นรอบที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสองพันหกสิบสามจุดเจ็ดห้าเก้า แล้วว่าดูลัคนา โอ้ยต้องให้พูดอีกกี่หมื่นรอบฮะก็พูดอยู่เนี่ยว่าลัคนาลัคนาดูลัคนาราศีดีคะ โอ้ยกูเอ้ย อืม เบื่อจะตอบแล้วเนี่ยดมจะดมดีกว่า อืมบอกอยู่เนี่ยว่าลัคนาลัคนา ดูราศีดีคะ นะฮะเอ้า ถัดจากลัคนาราศีสิงห์ก็มาถึงชาวลัคนาราศีกัน นะท่านใดมีเป็นลัคนาราศีกันพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยสินะฮะลัคนาราศีกัน นะลัคนาราศีกันนะครับลัคนาราศีกันนะ ดาวย้ายช่วงนี้ส่งผลดีเรื่องอะไรดาวย้ายเยอะมากช่วงนี้ส่งผลดีเรื่องอะไรสำหรับชาวลัคนาราศีกัน นะนะฮะอืม นะ ลัคนาราศีกันดาวที่ย้ายเยอะมากช่วงนี้ นะครับถามว่าส่งผลดีเรื่องอะไร นะ ส่งผลดีเรื่องอะไรตอบเลยนะครับว่าที่โดดเด่นที่สุด และส่งผลดีมากๆนั่นก็คือ การเงินจะขยับดีขึ้น นะ การเงินการทองจะขยับดีขึ้น นะฮะ นะฮะ การเงินการทองจะขยับดีขึ้นแน่ๆนะชาวลัคนาราศีกันการเงินการทองจะขยับดีขึ้น บอกเลยว่าการเงินการทองจะเขาเรียกว่า อูฟูขึ้นละใครติดติดขัดขัดอยู่ก็จะขยับดีขึ้นแน่นอน นะครับนะครับแต่ให้ระวังปัญหาเรื่องความรักไว้หน่อยนะ เออนะระวังปัญหาเรื่องความรักไว้สักนิดนะ คบใครดูหน้าดูหลังให้ดี ระวังไปเจอหนามทุเรียนเขาให้อ่ะ อืมรู้จักหนามทุเรียนหรือเปล่า เออ อือแค่เธอยักคิ้ว ต้นงิ้วก็แค่สไลเดอร์อย่างเงี้ยเออรู้จักเปล่า แค่เธอยักคิ้ว ต้นงิ้วก็แค่สไลเดอร์อ่านะฮะอ่าดูให้ดีนะฮะ นะฮะเออ นะลัคนาราศีกันดูให้ดีดูให้รอบคอบนะ แค่เธอยักคิ้วต้นงิ้วก็แค่สไลเดอร์อืม นะครับนี่แหละนี่แหละดูให้ดีนะฮะ นะ นะฮะ อืม ท่านใดไม่รู้ลัคนานะติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง ไลน์ Official ไอ ดี แอท โหลาโหลายี่สิบสี่ นะฮะ แอท โหลาโหลายี่สิบสี่นะแอดแต่ตัวแอดอะแล้วก็โหลาโหลาน่ะ สะกดถูกไหม H O R A H O R A แล้วก็ยี่สิบสี่ ทักไปถามว่าโอ้ย ไม่รู้ลัคนาเนี่ยต้องทำยังไงคะอืมไปคุยรายละเอียดกันเอาเองนะคะ นะฮะ นะลัคนาราศีกันนะการข่าวดีเรื่องการเงินน่ะ แน่ๆนะฮะ นะครับช่วงนี้ล่ะไอ้ช่วงที่ดาวย้ายกันเยอะๆเนี่ยแต่จะมีข่าวดีเรื่องเงิน แต่ก็ระวังเรื่องชู้สาวหน่อยก็แล้วกันนะอืม อืม ทำไมล่ะนี่ก็หัวเราะมาทำไมชอบหรือไงเรื่องชู้สาวอ่ะ ฮะ เออเว้ยเฮ้ย นะบอกให้ระวังระวังอันนี้ยังหัวเราะมาอีกนะ ไอ้นี่อืมรู้จักเปล่าแค่เธอยักคิ้ว ต้นงิ้วก็แค่สไลเดอร์ อืม นะ อืมนะฮะ นะฮะ เอานะครับ นะถัดจากลัคนา ราศีอะไรคุณเหมียวเหมียวปาร์ตอะไร อืม คุณบัวลีบอกว่าอาจารย์เขายืมเงินไปทวงยากมากค่ะก็เสือกไปให้เขายืมทำไมเล่า อ้าวอันนี้ชมตรงๆนะฮะไปให้เขายืมทำไม รู้อยู่แล้วว่าการที่ให้เขายืมเนี่ยทวงยาก อืมอันนี้ก็ถามมาอีกเราควรดูลัคนาหรือราศีเกิดจะแม่นกว่าบอกเป็นรอบที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสามจุดเก้าเก้า แล้วว่าให้ดูลัคนา โอ้ยได้ฟังเขาบ้างหรือเปล่าคะ หืม เขาพูดกันจนปากเมือกปากแฉะแล้วว่าให้ดูลัคนา นะคะ ดมยาดมให้เป็นเกียรติหน่อยละกัน ในฐานะที่ถามมาซ้ำๆซากๆไม่รู้ทีนะฮะ อืมนะเออ นะดมให้เป็นเกียรติเลย อืม บอกไปหยกๆก็ดูลัคนาลัคนา อันนี้ไม่ได้บ่นนะ แค่ชมว่าคุณถามมาเยอะดีอย่างเงี้ยนะฮะอืม อืม นะ ถัดจากลัคนาราศีกัน
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล